สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ
ยกยาวให้นาน
เรามาดูว่าครับ
ยกยาวนี่
ขยาว
ยาวนี่นั่น ให้มันให้มันออกจากขอบนะเออนะ
เออเป็นปีแล้ว
ออกแล้ว
จึงดอกเบี้ยอะไรเนี่ยแหละแต่ ระบบจะขาย
เรามาดูกันว่ายางรถไถทีมงานเราโดนอะไรครับ โดนวางตะปูหรือว่าจะรั่วเอง
ไม่ได้ ไม่ให้
ไป ไปดูกันครับ ต้องเติมลมแล้วก็ใส่น้ำดูนะครับ
โดนไหน
อ๋อบ้านอยู่บ้านทำไม โอ้ซูโม่ซูโม่
ปะมาแล้วตัวนี้
เออยางปะไปสิบแปดรอบแล้ว
เออ
รีบกลับไป
เออปะเต็มเลย ใช่รั่วรอยเดิม
เอาไปอยู่เนี่ย
มันมีเยอะ
เอาที่ไปลงรัชดาใช่ไหม
ใช้คุ้มเลยอ่ะ มันพับเนาะ ดูครับหารอยรั่ว
นี่ไง
ไหน
เดี๋ยว
นี่นะ เดี๋ยวดูไม่กี่รู
กัดเองก็ไม่มีอะไรเองอ่ะ ยางมันกัดเอง
นี่ไง
มีแก้มมันเลย
ไหน
นี่
อ๋อนี่
เดี๋ยวดูอีกอ่ะเพิ่มมี สมมติแต่ลมมันหมดช้าเนาะรั่วเล็ก
ตัวนิดเดียว
อืม แก้มมันเราปล่อยให้อ่อนนานแล้วเวลาเราทำใช้งานยางมันกัด ข้างหน้าอะไรนั่นหัวจุกอ๋อ
อันนี้เกิด
นี่แหละมัน
ไป ปะเออ ง่ายนะ ดูเขาง่าย
ง่ายเลยโนช่างก่อนก็ง่าย
กว่าจะเรียนมาก็ สิบกว่าปีแล้ว
โอ้ประสบการณ์นะครับ
อยู่หัวลำโพงก็อยู่นะ
โอ้ปะยางอะไรรถไฟ
อันนั้นปะแต่รถเก๋งนะ
ลำโพง
อันนั้นไม่แต่รถเก๋งกับรถอันนี้อยู่บนหัวลำโพง
โอ้ย ดูลำโพงไปยังไปเลย
ตารางรถไฟมีแต่เหล็ก
ปะยางปะเหล็กเหรอ
รถไฟมันเอาไปขายนะยางรถไฟ
เนี่ย ไม่ตกฝนไม่ตกหรอกฟ้าเปิดแล้ว
โอ้ยถ้าเราถ่ายยางมันแตกได้วิ่งแล้วนี่ มาดูวิธีปะ สตีมเหรอครับ
ข้างในอ่ะ ไม่งั้นมันก็กัดตลอด
อ๋อต้องสตีมข้างในก่อน
หาดู ดูยางว่าที่ยางมันโดนอะไร
อืม เออเนาะ สุดจัด ช่าง
รถแร่
ไปนา
เป็นนาเป็นนา
โอ้เดี๋ยวนี้ก็วางมือเลยบัดนน
วางแล้ว
รวยเหรอคนกวนตอนตอนตอนเสร็จดาวเสมอเจอเรียบร้อย
เขามีเงินแล้วเนาะ
นั่นแหละ
เราแหละ ก็หาเงินเท่าเขา เขาสร้างบ้านหมดตั้งหลายล้านอยู่ตรงทุ่งงาน
ต้องเจาะให้รูมันใหญ่ก่อนครับ <laughs> โอ้ยางกัดจริงด้วย โอ้แดดออกแล้วออกอีกอ่ะ โอ้เหมือนแกล้งเราอ่ะ เออจริง ดูครับเหมือนโดนแกล้งเลย เมื่อวานรถครบมืออะไรครบมือเหรอ อ่า
อืม
อะไรกาวครับ
ลมมันออก
อ๋อ เจาะ อ๋อต้องเจาะด้วย เจอแล้วครับนี่ต้นตอของยางรั่ว โดนเอ่อ โดนหัว หัวอะไรนะ ไอซิลิโคนครับ โดนหัวซิลิโคนเจาะครับ <laughs> ต้นตอครับนี่ โอ้โห ต้นตอ
ใหญ่เลย
โอ้ รูยังใหญ่เลยอะรูอะ
เออ
โอ้
เธอยังนาเต้
นี่ <laughs> ทากาว
อ่าคราวนี้
มันคืออะไรกาวปะยางเหรอ
ใช่ผสมเอง
อ๋อผสมเอง
ใส่ยางมันอ่อนแล้วทีนี้
อันนี้ เรามีสูตรผสมเอง
อ๋อ
ก็จะได้ใช้ห้าเดือนเนี่ย
อ๋อต้องหมักเหรอครับ หมักไว้
ต้องแช่หมักไว้ห้าเดือน
แต่ละร้านเขาก็มีสูตรของเขาเหรอ
บางร้านเขาก็ซื้อสำเร็จรูปมาอย่างเทศ
อันไหนมันดีกว่า
แต่เราไปเรียนมาเราก็รู้ว่าต้องใช้อะไรบ้าง
อ๋อ มันจะเหนียวกว่ากันใช่ไหมครับ
เราจะเอาเหนียวขนาดไหนเนี่ยเรากะเองได้เลย
อืมโอ้ความรู้ล้วน นี่อะไรแผ่น โอ้เป็นม้วนเลย
ยาง เป็นยางดิบเขาเรียกว่ายางดิบ
เป็นกาวมีกาวอยู่ในตัวครับ
ยางดิบมันละลายไงเราปะไฟฟ้าไง
อ๋อ แล้วก็ไปเข้าเครื่องปะวะ ต้องกดทับไว้ป่ะครับ
ใช้ไฟฟ้าไง
อ๋อให้มันร้อนป่ะ
ทำละลายเป็นแผ่นเดียวกันเนี่ย
เปิดเครื่องไว้ครับ อันนี้เครื่องอะไรครับ
เครื่องก็ steam ร้อนไง
สตีมร้อน
steam ยางพวกนั้นเนี่ยพวกยางรถปิกอัพเมเดียม
อ๋อครับ อืม สุดยอดต่อไปก็มาทำตัวนี้ใช่ไหมครับ ต้องเอาออกมานะครับ ทาเนย
ยางมันไม่เคยถอด
ครับ
มันไม่ค่อยได้ยืด
นั่นเลยครับไม่เคยถอด
มันมันแบบว่ามัน แบบเราวิ่งอะไรด้วยพวกอันนี้มันจับ
นั่น
ฝุ่น
ครับ
ตรงไหนตรงไหน
ต้อง steam เหมือนกันนะนี่ steam ยางนอกครับ เรามาติดตามกันคลิปหน้าต่อกันนะครับช่องสาวนุ่นดัมซิ่งนะครับ เจอละสาเหตุแล้วเรามาดูวิธีการ steam กันว่าจะทำกันยังไงครับยางรถไถ